โอเคครับวันนี้เรามาแจกโปร Among Us กันเช่นเคยนะ วันนี้เป็น Among Us เป็นเช่นยังไง เมนูก็จะเป็นอย่างนี้อ้าวถ้าเป็น Among Us ก็เปิดเป็นอย่างนี้เอ้าเป็นยังไงเอ้าเชิญรับชมรับฟังอันเป็นอย่างนี้เอ้าปิดเมนูเอ้าอย่างนี้เอ้าเมนูก็เป็นอย่างนี้กันเช่นเคยเอ้าอันเมนูอย่างนั้นเอ้าตอนนั้นก็เป็นเมนูถ้าเปิดอย่างนั้นก็จะเป็นเมนูปิดโฆษณา ปิดโฆษณานะครับท่านผู้ชม ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ อันไม่มี ชุดตัวละครถ้าเปิดจะเป็นชุดตัวละครทันที โอ้ โอ้ดิเชต ใช่ถ้าปิดก็จะไม่มีชุดตัวละคร ทุกคนคงเข้าใจผมอธิบายคนรู้เรื่องนะฮะโอ้ อันนี้ถ้าเปิดอันข้างบนอันแรก อันนั้นคือปรับแสงปรับความเร็วถ้าไปขีดนั่นคือปรับแสงให้ทุกคนปรับหมดเลยนะฮะถ้าปรับข้างบนจะดูว่าเป็นฆาตกรหรือไม่เป็นฆาตกรถ้าอันปรับข้างบนและปรับข้างล่างอาจจะเป็นคิว cooldown ถ้าปรับข้างล่างมาอีกต้องโหวตก่อนแล้วก็ปรับคนนั้นก็จะตายไปเลยฮะแบบไม่มีการเกิดอะไรขึ้นก่อนที่จะปรับคุณต้องรีบกดเลยนะฮะ อันนั้นก็คือเลือกสีที่เรากดโหวตอันนั้นก็กดคิว cooldown แล้วคนนั้นก็จะตายไปแบบ อัศจรรย์แบบปริศนานะฮะ แล้วก็เราก็เริ่มกดแล้วก็เลือกเสื้อผ้าตามสบายนะ กดตามผมเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะ slow ให้ทีนึงนะฮะ ก็ตามผมแล้วผมก็จะออกแล้วผมก็จะไป map อื่นมาดูว่าผมจะได้เป็นฆาตกรหรือไม่อ้าว ตอนนี้อ้าวห้องเต็มโอ้ไอ้โถเอ้ยห้องนี้คงจะได้อ้าวห้องนี้คงจะได้โอ้โห ได้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหันโตโอ้ บทสวดนี้หลุงโบเข็มคงจะให้มา โอ้โอดิเชตโคตรไวเลยโอ้โห ฆาตกรจะไม่กับผมโอ้โหดู คนเข้ามาเยอะเลยมา แบบนี้มันขี้โกงสามารถปรับ เป็นหัวหน้าห้องได้มาดูผมปรับมาฆาตกรเลยนะสามารถเข้าห้องคนอื่นหรือว่าไม่ไปโอ้โหดิเชตบอกแล้วมาฆาตกรนะ เดี๋ยวผมจะเปิดไปคิว cooldown นี่คือไวสุดแล้วคิว cooldown เดี๋ยว โอเค ลืมปรับคิว cooldown เนี่ยคิว cooldown ถ้าผมปรับคิว cooldown โคตรไว เนื้อ เสียงจะหลุดหายไปหน่อย อันนี้คือที่ผมปรับเนี่ยจะโหวตไม่จำกัดนะ ผมจะลองไปโหวตให้ดูมันปิดอยู่ที่โหวตเนี่ยมันสัญญาณออดๆอืดๆอยู่ ก็ไปหาคนโอ้โหผมเต็มแล้วจบแล้วมันเห็นกันหมดมันจะหมดทั้งโขงไปเลย อะไรมันอะไรนักหนากันวะเนี่ยหัว ผมอะไรนักหนา จะ ไปหมดทั้งโขงกันเลย อะไรนักหนากันเนี่ยผมจะอะไรกันนักหนาหนึ่งถามอะไร หืม สิแม่มึงมาทำไม โหวตเพื่อนตัวเองมันดีจริงๆจะเล่นคนเดียวชอบเล่นคนเดียวนะฆาตกรเนี่ย เอาสองคนจะดีเหรอ นี่อันข้างล่างนี่คิวคุณดาวนะครับทุกคนให้กดไว้ผมจะลิงก์ไว้ใต้คลิปถ้าใครอยากเล่นก็ เล่นเลยนะผมลิงก์ใต้คลิปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมว่าการโหวตการเต็มอ่ะ โหวตเต็มโหวตกันนั่นแหละโหวตเพื่อนผมก็ยังโหวตมาสามัคคีกันเลย บินผมก็กดออกสิครับรออะไร ไปสิ ไปนั่นแหละดี ค่ะก็จบไปเพียง